ไข่ตุ๋นวันนี้ไข่ตุ๋นกินหัวอาหารนะคะเนี่ย โอ้โห อร่อยสิเนาะ วันนี้ไข่ตุ๋นกินหัวอาหารเหรอ
แม่มาแล้วหมอมา
เหรอ เอาหมอมาแล้ว
เดี๋ยวรอ
เออรู้พอบอกหมอมาแค่แดนไปเลย
นู่น
ไปหมอมา หมอมา โอ้โห หมอมา ไข่ตุ๋นจะไปหาหมอเหรอ โอ้ไข่ตุ๋นจะหาหมอ <laughs> ไข่ตุ๋นจะหาหมอ โอ้พอบอกหมอมากำลังกินเลยนะเนี่ย กำลังกินข้าวเลย
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวกลับมากินต่อ
ไป เดี๋ยวกลับมากินเดี๋ยวกลับมากิน โอ้โห อยากคิดถึงเหรอ คิดถึงรีสอร์ทเหรอ คิดถึงรีสอร์ทหมอป้อมเหรอลูก ไปดูเฉยๆ ไปเช็คก่อน ไปเช็คเฉยๆ <laughs>
ขาได้ดู
ยกขาที่ลูก ยกขา ยกขา อ๋อ คิดถึง คิดถึง อ่ะไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ โอ้โห หลายนะเนี่ย ชอบเที่ยว ชอบเที่ยว ไปเช็ค ไปเช็ค